ขอเข้าจุดที่เป็นหัวใจเลยนะครับ หัวใจของมันก็คือคนเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ถ้าเราเลือกเลือกไปลองในสิ่งที่มีคุณภาพ เป็นการลองที่มีคุณภาพ เราจะรู้อะไรบางอย่าง เราเราสามารถที่จะเลือกต่อว่าจะทำงานและใช้ชีวิตยังไง การที่เราไปพัฒนาการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีขึ้นมา แล้วเราไปไปทำแบบนั้นนะครับ อยู่นานๆ เราจะเคยชิน เคยชินกับรูปแบบชีวิตที่มีคุณภาพทุกท่านครับ การที่เราเคยชินและอยู่ได้นานกับรูปแบบชีวิตที่มีคุณภาพ นั่นแหละครับ คือคำตอบหนึ่งของชีวิต ผมอยากให้ญาติชาวไทยได้ไปลองอะไรบางอย่างครับ ก็เลยทำเป็นวิดีโอมา สี่ วิดีโอนะครับ อยากให้ลองจริงนะครับ ทุกวิดีโอครับมีชื่อเดียวกันนะครับ ลองจริงเพื่อพิสูจน์การค้นพบที่ดามธีรธรรมมานุษย์อวดอ้าง พูดง่ายๆครับ ผมรักจริงๆ แล้วก็รักดี รักตนเองรักผู้อื่นด้วยนะครับ ก็เลยทำวิดีโอมาว่าทำยังไงนะ จะมีแนวทางที่ทำให้ตนเองสังคม ประเทศไทยและโลกดีขึ้น ผมค้นพบแล้วครับ แต่วิดีโอน่ะมันเกิน สี่ร้อย วิดีโอ ซึ่งผมเองก็สำนึกอะแหละนะครับ ก็เลยมาทำเป็นหนังสือ แต่มันจะรอนานไป ช่องทางคือช่องทางที่เป็น YouTube เนี่ย มันก็เป็นช่องทางที่คนเราสามารถบอกต่อกันได้ง่าย ห้าบวกสามสิบสาม นะครับ ลองให้รู้ได้เอง คือทุกคนครับสามารถที่จะเข้าถึงสิ่งดีๆในตนเอง แล้วเลือกไปต่อได้ ซึ่งมันอาจจะนานไป ผมก็เลยลดมันลงมาอีกก็คือ ห้าบวกสามสิบสี่ ลองให้รู้ได้ง่าย เช่นผมลองมาเกิน สามสิบ ปี แต่ถ้าญาติมาลองให้รู้ได้ง่าย อาจจะใช้เวลาไม่กี่เดือน ห้าบวกสามสิบห้า ผมขอโอกาสเฉลยเลยนะครับว่า คือคนเราทำอะไรได้หลายอย่าง ก็เกิดผลมากมายตามมา อย่างเช่นที่เห็นอยู่ในโลกใบนี้นะครับ แต่มีการลองหนึ่งรูปแบบที่ผมจะชี้เป้าให้เห็นเลยนะครับว่าทำแบบนี้ตัวเราสังคมประเทศไทยและโลกทั้งใบดีได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ เป็นหนึ่งเป้า เป็นหนึ่งการลองนะครับ อยากให้ไปลองทั้งหมดครับ วิดีโอที่กล่าวมานะครับ เป็นการลองเพื่อที่จะไปต่อได้เองนะครับ แต่ผมจะขอโอกาสนะครับ ในวิดีโอที่ ห้าบวกสามสิบหก ไปเฉลยจุดสำคัญ เพื่อให้ญาติได้เห็นว่า อ๋อ การลองทั้งหมดที่มันทำไม่ได้เพราะอะไร แล้วที่มันจะดีได้ง่ายดีได้จริงคืออะไร มันจะเป็นวิดีโอที่ยาวหน่อยนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ผมเองขออนุญาตครับ บอกต่อวิดีโอนี้ทุกวันด้วยความเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นบุญ จะเป็นช่องทางที่นำไปสู่ นำไปสู่การที่ญาติอ่ะ ญาติที่ผมรักอ่ะ ได้มาลองแล้วชีวิตจะดีขึ้น ถ้าเกิดว่าญาติบอกต่อไปในภาพรวม สิ่งต่างๆก็จะทยอยดีขึ้น คือโลกเปลี่ยนยุคสมัยมาตลอดนะครับ คนเราสามารถเลือกได้ครับ ที่จะไม่ไปทำสงครามกัน ที่จะไม่มาสร้างวิทยาการเทคโนโลยี แล้วใช้ระบบเงินเพื่อเอาเปรียบกัน เราเลือกได้พูดง่ายๆนะครับ เราเลือกได้ที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ เพื่อให้เกิดมีคนที่ไปลองแล้วผ่าน แล้วมีคำตอบที่ใช่ แล้วมาบอกกันว่า อ๋อ คำตอบที่ใช่เป็นอย่างนี้นะ แล้ว เรามาร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่ไปด้วยกัน นึกภาพที่เราสามารถครับ คือตัวเราก็รู้และพัฒนาตนเองมาดีแล้ว แล้วเราได้เจอใครสักคนน่ะ ที่ที่พร้อมที่จะรักเรา เราก็รักเขา แล้วเราก้าวไปด้วยกัน แต่มันไม่ใช่แค่สองคนนะครับ การที่พวกเราบอกต่อวิดีโอกระจายไปในหมู่ญาติชาวไทย ผมยอมรับว่านี่คือคำอวดอ้าง แต่ผมก็ขอแค่สี่วิดีโอเพื่อพิสูจน์แล้วไงครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแบบเหมือนแนะนำอ่ะ เพื่อให้บอกต่อกัน เพื่อญาติจะได้มาดูวิดีโออื่นๆต่ออีก คือเราเกิดมาบางครั้งนะครับ หลายคนนะครับ ที่ชีวิตเหมือนอ้างว้าง บางคนต้องใช้ชีวิตไปติดในความเคยชิน ซึ่งเป็นด้านลบอ่ะ ซึ่งมันไม่ดีนะครับ แต่เราสามารถช่วยคนได้ ด้วยการบอกต่อวิดีโอนี้ ในมุมมองที่ญาติยังไม่ดูตอนนี้ ผมยอมรับว่ามันเหมือนคำอวดอ้าง โอ้โห มีคนที่ต้องการพัฒนาสิ่งต่างๆมากมาย ทุ่มเงิน ทุ่มงบประมาณมหาศาล ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับ ในโลกใบนี้ แต่มีคนบอกว่าขอแค่ให้ญาติได้ลองแค่สี่วิดีโอ โดยผมไม่ได้บอกให้ไปบอกสี่วิดีโอนะครับ ผมบอกว่าให้บอกแค่วิดีโอแนะนำนี้ไป เพื่อญาติจะได้มีโอกาสได้มาดูเอง ผมกราบครับ กราบของ่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็เมื่อก่อนผมก็อายนะครับ บอกวิดีโอไป แล้วก็ส่งต่อไปไม่มีคนดู บางคนก็ feedback กลับมาว่าทำไมทำเรื่องแปลกๆ ทำไมทำเรื่องไม่ดี แต่ผมขอครับ ให้โอกาสผมให้ญาติชาวไทยได้มาลองพิสูจน์ร่วมกันว่า แนวทางที่ดามเนี่ยเหมือนจะอวดอ้าง แต่ผมมั่นใจนะ ที่ดามเหมือนจะอวดอ้างเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม ซึ่งแนวทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้ คือการที่ท่านเป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่กรุณาครับ ช่วยบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆ และตลอด แค่นั้นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าญาติ ญาติที่ไปดูอีกสี่วิดีโอนะครับ ท่านก็จะสามารถครับกลายเป็นอีกหนึ่งท่าน ที่มากรุณาบอกต่อวิดีโอที่ห้าบวกสามสิบสองนี้ ไปโดยไม่คิดมากนะครับ ก็คือผมเข้าใจแหละ ไม่ใช่อยู่ดีก็คือแนะนำให้บอกต่อเลยนะครับ โดยที่ดูแค่วิดีโอเดียว แปลว่าท่านดูวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ท่านก็ลองไปดูวิดีโออื่นๆ อีกสี่วิดีโอด้วย คือเลื่อนเข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วก็เลื่อนไปดูที่ playlist ก็จะเห็นทั้งสี่วิดีโอนี้อย่างชัดเจนนะครับ ก็คือคนเราเลือกได้ครับ จะอยู่ฝั่งที่อิจฉาริษยาแย่งชิงกัน มีชั้นเชิงออกแบบรูปแบบนะครับ มาเอาเปรียบกัน หรืออีกฝั่งหนึ่งครับ เราต่างไปใส่ใจตัวเองเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆงอกมากับตนเอง แล้วมารวมทีมกัน สร้างสรรค์สิ่งดีๆ นี่คือยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้น แต่เราสามารถร่วมกันสร้างขึ้นมาได้ ขอบพระคุณจริงครับ